กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอกันไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับข่าวแรก AJ Styles ไปอยู่หลังฉาก TNA อดีตแชมป์โลก TNA อย่าง AJ Styles นะครับแวะไปเยี่ยมบ้านเก่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเขาไปอยู่หลังเวทีของ TNA Final Resolution ที่จัดขึ้นในแอตแลนตาจอร์เจียนะครับตามรายงานของ Fightful Select เนี่ยสาเหตุที่ AJ Styles ไปที่นั่นก็เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในแถบของแอตแลนตานั่นเอง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวในรายการของ wwe ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ เนื่องจากมีข่าวว่าเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แต่ตอนที่ไป Final Resolution ครับเขาก็ไม่ได้ใช้ไม้เท้าเดินอีกแล้ว อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวบอกว่าเขายังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ wwe เนี่ยมีการทำงานร่วมกับ TNA บ่อยครั้งมาก เราได้เห็นนักมวยปล้ำจาก wwe ไปแข่งในรายการของ TNA ส่วนทางของ TNA เนี่ยก็ส่งดาวดังมาปรากฏตัวใน เอ็น เอ็กซ์ ที โดยโจเฮนรี่นะครับเคยได้ชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ในศึกใหญ่ของ เอ็น เอ็กซ์ ที เลยทีเดียว ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บนะครับ AJ Styles กำลังเริ่มเนื้อเรื่องทัวร์อำลาและการ retire ซึ่งคล้ายกับเนื้อเรื่องของจอห์นซีนานั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ AJ Styles เนี่ยเคยเป็นนักมวยปล้ำตัวท็อปของ เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธการเข้าร่วม TNA Hall of Fame โดยบอกว่าเขาขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะฮะและช่วงเวลาที่เคยอยู่กับบริษัท แต่เขายังไม่อยากรับรางวัลนี้ในขณะที่เขายังเป็นนักมวยปล้ำอยู่ เขาอยู่กับ wwe มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ทุกคน แต่ในยุคใหม่ของ wwe เนี่ยการที่นักมวยปล้ำเดินทางไปยังค่ายต่างๆ มันเป็นเรื่องปกติมากขึ้น ซึ่งการปรากฏตัวเหล่านี้ครับก็ไปในหลายฐานะด้วยกัน อย่างเบลลี่เองครับก็เคยพบว่าไปปรากฏตัวที่ aew แต่เป็นเพียงไปการดูโชว์เพื่อเอาใจช่วยเพื่อนของเธอเท่านั้น หรือการขึ้นปล้ำในค่ายอื่นๆต่างประเทศอย่างนากามุระที่ตอนนี้เนี่ยปล้ำในโนอาอยู่บ่อยๆนะครับ และ AJ Styles ที่ปรากฏตัวใน TNA ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะอย่างแรกครับ wwe เนี่ยทำงานกับ TNA บ่อยขึ้น พวกเขาร่วมงานกันในหลายๆแง่มุมทั้งการสร้างเนื้อเรื่องใน เอ็น เอ็กซ์ ที การให้นักมวยปล้ำบางคนของ TNA เนี่ยเข้าร่วม Royal Rumble ใน wwe อย่างที่สองครับ AJ Styles เคยเป็นตัวหลักของ TNA มานานหลายปีมากๆ ต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยให้ TNA เนี่ยอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยการทุ่มเทการทำงานหนักทำให้เขาเนี่ยเป็นที่ต้อนรับของ TNA เสมอ ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะแยกจากกันมานานหลายปีแล้ว แต่ก็เป็นการจากลากันด้วยดีครับ ทั้งสองฝ่ายต่างให้เกียรติและพูดถึงสิ่งดีๆต่อกันเสมอ ดังนั้นการกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร รวมทั้งตอนนี้ครับ AJ Styles ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถมาทำงานได้ หนักถึงขั้นต้องใช้ไม้เท้ากันเลยทีเดียว แม้ตอนนี้เนี่ยจะกลับมาเดินได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถขึ้นเวทีได้อยู่ดี และที่สำคัญครับมันเป็นแค่ การที่ ที เอ็น เอ เนี่ยกลับมาจัดงานใกล้บ้านเขาเท่านั้น มันเลยเป็นการไปหาเพื่อนมากกว่าการทำธุรกิจ ซึ่งเรามองว่าแม้จะมีข่าวออกมาแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับทั้งสองฝ่ายนะครับ ข่าวต่อมาครับ Triple H พูดถึงเหล่าคนดังที่อยากเข้าร่วมใน WrestleMania สี่สิบเอ็ด WrestleMania ครับมักเป็นเวทีของเหล่าคนดังที่อยากมาร่วมสร้างสีสัน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสด แสดงเพลงของพวกเขา หรือแม้กระทั่งลงมาบนเวทีจริงๆ ล่าสุดครับ Triple H เนี่ยได้พูดในพอดแคสต์ Roommate Show ว่าตอนนี้มีเหล่าคนดังหลายคนนะครับที่พยายามติดต่อเข้ามาเพื่อขอมาแจมใน WrestleMania ครั้งหน้า Triple H บอกว่าผมมี list คนดังที่อยากมาร่วมงาน WrestleMania ในลาสเวกัสยาวเป็นไมล์เลย แต่ปัญหาคือเราไม่มีพื้นที่หรือเวลามากพอที่จะให้ทุกคนเข้าร่วม เราจึงต้องเลือกเฉพาะคนที่ดังที่สุด และเข้ากับเนื้อเรื่องเรามากที่สุด เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมเหตุสมผล มันน่าทึ่งจริงๆ กับจำนวนคนที่อยากเข้าร่วม ใน WrestleMania สี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้เห็นคนดังเนี่ยเข้ามาแสดงในหลายบทบาท ดังนั้น Triple H อาจมีหลายวิธีในการเอาคนดังมาร่วมงานครั้งนี้นะครับสำหรับชื่อของคนที่จะเป็นทั้งคนดังและตำนานของวงการมวยปล้ำเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือ Dwayne The Rock Johnson นะฮะ แต่มีรายงานออกมาในเดือนตุลาคมว่าเขาเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวในงานนี้ แม้ว่าเขาจะเคยออกมาบอกใบ้เกี่ยวกับ segment บางอย่างในตอนจบของ Bad Blood แล้วก็ตาม ที่น่าสนใจก็คือ The Rock เองครับก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ แต่ Fightful Select ครับได้ยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า ตอนนี้เนี่ยไม่มีแผนสำหรับ Final Boss ที่จะปรากฏตัวใน WrestleMania ครั้งนี้ เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าด้วยความยิ่งใหญ่ของ WrestleMania ที่มากขึ้นอย่างมหาศาลในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับมาทำให้มวยปล้ำเนี่ยกลับมาเป็นจุดสนใจของคนในวงการต่างๆอีกครั้ง นับจากก่อนหน้านี้ที่คนดังแทบจะไม่เหลียวแลมวยปล้ำเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมันต่างออกไปพอสมควร ทั้งเนื้อเรื่องของ The Rock ในปีที่ผ่านมา หรือเรื่องราวของ Bloodline โคดี้โรดที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม รวมทั้ง Logan Paul ครับที่จุดกระแสในเรื่องของคนดังกับมวยปล้ำได้เป็นอย่างดีปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ทำให้มวยปล้ำกลับมาเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนอีกครั้ง แต่การเอาคนมีชื่อเสียงเข้ามาร่วมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอาใครมาก็ได้ แต่มันต้องเข้าร่วมกับธีมหรือเรื่องราวของมวยปล้ำด้วย อย่าง Logan Paul เนี่ยทำได้ดีมากๆ ทั้งในด้านของ character สินค้ารายการต่างๆ มันทำออกมาเกี่ยวโยงกับมวยปล้ำได้ใน part ที่ใหญ่มากๆ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีชื่อเสียงคนอื่นๆ ก็น่าจะต้องมองปัจจัยเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อส่งเสริมทั้งตัวของคนมีชื่อเสียงเองและวงการมวยปล้ำในอนาคต ข่าวต่อมาครับ Logan Paul กลับมาอยากได้แชมป์โลก แม้ว่าจะเคยประกาศในพอดแคสต์ Impaulsive ไปแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยเกษียณจากวงการมวยปล้ำหลังจากที่เป็นพ่อคน แต่ว่า Logan Paul ครับอดีตแชมป์ United States Champion ก็กลับมาอีกครั้งในงาน Raw Netflix Event นะครับที่สำนักงานใหญ่ wwe เมื่อวันพุธที่ผ่านมา Logan Paul เนี่ยประกาศเข้าร่วม Raw อย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวบนสตรีมมิ่งในวันที่ หก มกราคม และยังเผยความตั้งใจที่จะคว้าแชมป์โลกหลังจากกลับมาปรากฏตัวบนจอนะครับในวิดีโอของ wwe เนี่ย Logan Paul ส่งคำเตือนไปยังนักมวยปล้ำทุกคนใน wwe โดยย้ำว่าถ้าเขาต้องการอะไร เขาจะเอามันมาโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใครทั้งนั้น พอลยังพูดถึงเรื่องกระแสในโลกออนไลน์นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบรังแกคนอื่น ซึ่งเขาก็ยอมรับและเล่นไปตามบทนั้น Logan Paul บอกว่าผมเป็นพวกชอบรังแกและ wwe คือสนามเด็กเล่นของผม ผมไม่ได้มาเพื่อเล่นกับใคร ผมมาเพื่อยึดครอง ความเห็นชอบของพวกคุณไม่สำคัญสำหรับผม ผมไม่สนใจ เพราะคุณยังดูและจะดูต่อไป เพราะว่าคุณคือผู้ชม ส่วนผมคือดาวเด่น ผมขอสัญญากับทุกคนในที่นี้ และทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้าน คุณกำลังมองอนาคตแชมป์โลก wwe และชื่อของเขาก็คือ Logan Paul ครั้งสุดท้ายที่ Logan Paul ปรากฏตัวใน wwe นะครับก็คือที่ SummerSlam ซึ่งเขาพ่ายแพ้ให้กับ แอล เอ Knight ในแมตช์ชิงแชมป์ United States Championship ในบ้านเกิดของเขาที่คลีฟแลนด์โอไฮโอ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้พ่ายแพ้ให้กับ แอล เอ Knight ในรอบคัดเลือกของ Money in the Bank ไปแล้วครั้งหนึ่ง และยังแพ้ให้กับแชมป์โลกอย่างโคดี้โรดในศึกของ King of the Ring อีกด้วย การกลับมาครั้งนี้ของ Logan Paul จึงเต็มไปด้วยความมั่นใจและความทะเยอทะยานครับ ที่ชัดเจนว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของ wwe ก็จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกัน ในเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าผมไม่ใส่ใจคำพูดที่พี่แกบอกว่าจะเลิกปล้ำสักเท่าไหร่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของสัญญาอยู่แหละทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะมาก็มาจะไปก็ไป แถมพี่แกเนี่ยยังเป็นสปอนเซอร์หลักของ wwe ในตอนนี้อีกด้วย เพราะงั้นมันยากมากๆครับที่ Logan Paul จะเลิกปล้ำไปแบบดื้อๆด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเป็นพ่อคนแล้ว ส่วนในด้านของการพยายามคว้าแชมป์โลกครับอันนี้เนี่ยเรามองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะถึงแม้ Logan Paul เนี่ยจะไม่ได้ปล้ำประจำหรือว่าเก่งกาจอะไรเบอร์นั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวมีความสามารถไม่น้อยที่จะสร้างแมตช์ดีๆได้ รวมทั้งการได้แชมป์ตอนนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีครับ ทั้งการปล้ำแบบหลายเส้า การปล้ำแบบใช้กระเป๋า การปิดกรงเหล็กหรือการใช้พวกพ้องอะไรแบบนั้น ซึ่งมันสามารถทำได้ทั้งหมด จะสมเหตุสมผลหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์ยังไงนะครับและถ้าการครองแชมป์โลกของ Logan Paul เกิดขึ้นจริงๆ ผมมองว่ามันก็คงเป็นเหมือนตอนที่พี่แกครองแชมป์ ยู เอส นั่นแหละ ก็คือปล้ำพาร์ทไทม์หายหัวไปนานๆทีแล้วค่อยกลับมาป้องกันครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวสุดท้ายครับลีฟมอร์แกนจะป้องกันแชมป์กับเรียริปลีย์ในตอนแรกของ Netflix ลีฟมอร์แกนครับเตรียมป้องกันตำแหน่ง World Women Champion กับเรียริปลีย์อย่างเป็นทางการแล้ว ในวันเปิดตัวของ Raw ทาง Netflix โดยหลังจากการเผชิญหน้ากันในรายการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับเรียริปลีย์เนี่ยได้ประกาศตัวว่าเจ้าตัวเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งทำให้แมตช์ครั้งที่ สาม ของทั้งคู่เนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วสำหรับวันที่ หก มกราคม การครองแชมป์ของลิฟมอร์แกนในช่วง สองร้อย วันที่ผ่านมาครับเต็มไปด้วยเงาของอดีตแชมป์อย่างเรียริปลีย์ซึ่งเคยเป็นแชมป์หญิงคนแรกของ World Women Champion และเธอเนี่ยต้องสละแชมป์หลังจากครองแชมป์มา สามร้อยแปดสิบ วัน เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ wwe ระบุว่าเกิดจากการโจมตีของลิฟมอร์แกนหลังเวทีนะครับ จากนั้นเนี่ยเข็มขัดก็ตกไปอยู่ในมือของเบกกี้ลินช์ก่อนที่ลิฟมอร์แกนจะคว้ามันมาได้ในที่สุด เรียริปลีย์ครับพยายามมาอย่างหนักเพื่อที่จะทวงเข็มขัดของเธอคืน ตั้งแต่ศึก SummerSlam ซึ่งโดมินิกมิสเตริโอเนี่ยเปลี่ยนฝั่งมาช่วยลิฟมอร์แกนแทน เพื่อช่วยแฟนใหม่ของเขาในการรักษาแชมป์เอาไว้นะครับ แต่ในการ rematch ใน Bad Blood ครับเรียริปลีย์เนี่ยคว้าชัยไปได้ แต่ก็ไม่ได้เข็มขัด เพราะว่าเป็นการชนะฟาวนั่นเอง ทั้งคู่เนี่ยต่อสู้กันล่าสุดใน War Game ใน Survivor Series ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรียริปลีย์ก็ทำให้ลิฟมอร์แกนแพ้นะครับหลังจากใช้ท่า Riptide แล้วก็กดนับ สาม ได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้ครับลิฟมอร์แกนได้ป้องกันเข็มขัดเป็นครั้งที่ ห้า ได้สำเร็จ โดยการเอาชนะอีโอสกายใน Saturday Night Main Event ที่ผ่านมานะครับผม ในด้านของแมตช์นี้เนี่ยเอาจริงๆ เรารู้สึกว่ามันหาคนเข้ามาในเรื่องนี้ได้ลำบากมากๆ ทุกคน เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวโยงกันอยู่นะครับจากที่เราสังเกตได้ว่าเนื้อเรื่องต่างๆของ Judgment Day เนี่ยมันจะวนอยู่กับแค่ Judgment Day เท่านั้นแหละ ทั้งฟินบาเลอร์ เดเมียนพีทน้องคอนดอมนะครับแล้วก็เรียริบลีถึงแม้มันจะมีโยกย้ายไปทางอื่นบ้าง แต่ว่ามันก็จะวนกลับมาเจอกันเองอยู่ดีนะครับบางช่วงมันก็ดีแต่บางช่วงมันก็น่าเบื่อ บางที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างนานและซ้ำซากเกินไปหน่อยด้วยซ้ำอย่างว่าแหละครับปัจจัยของ Judgment Day มันเยอะ คือถ้ามีใครสักคนหนึ่งมีเนื้อเรื่องกับคนอื่นๆ และสมาชิกคนอื่นไม่ออกมาช่วย มันก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อย ในขณะเดียวกันครับ นักมวยปล้ำที่มาสู้กับ Judgment Day ก็มักจะมาแบบหัวเดียวกระเทียมลีบ คือจะไปให้ตั้งแก๊งเพื่อมาสู้กับ Judgment Day มันก็ใช่เรื่องนะครับ ไอ้พวกกลุ่มที่พอดูจะสู้ได้ก็เป็นตัวร้ายกันไปซะทั้งหมด ทาง Final Testament American Made มันก็กลายเป็นตัวร้ายไปเหมือนกันแล้วอ่ะ มันจะเหลือแบบพวก แอล ดับเบิลยู โอ Alpha Academy ซึ่งพวกนี้เอามาทำเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ส่งเสริม story อะไรกันนะครับ ดังนั้นเราเลยอยากให้กลุ่มของ Judgment Day เนี่ยมันลดขนาดลงสักหน่อยถ้าเป็นไปได้ หรือแตกกลุ่มกันไปเลยก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยกลุ่ม สาม คนมันก็เยอะแล้ว แต่นี่คือแบบ หก คนเลยนะครับ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว หญิงสองรักลำบากใจ คือแม้มันจะไม่ได้ยกโขยงออกมาทุกๆ สัปดาห์ครับ เพื่อเป็นการกระจายเนื้อเรื่องออกไป แต่มันก็เดินเนื้อเรื่องยากมากๆอยู่ดี สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นการวนกลับมาเจอกันซ้ำๆของสมาชิกใหม่และเก่านั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ